สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่รักและเคารพทุกท่านครับ พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเป็นเดิมกับสงค์ RTV ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาเล่าเรื่องประทับใจให้พี่น้องได้ฟังครับ มื้อวานนี้แม่น้องอุ๋งอิ๋งไปเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดซาฟารีเนาะ ซึ่งมันมีภาพประทับใจอยู่ช่วงหนึ่งครับ ช่วงสองช่วงเนาะ ช่วงนั้นน้องอุ๋งอิ๋งไปเบิ่งลิงอุรังอุตังพี่น้อง ย่างเข้าไปเบิ่ง มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลลิงอุรังอุตัง เพิ่นก็จ้องมองเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เพิ่นบ่แน่ใจ เพิ่นว่า จนเพิ่นถามว่า เออ ใช่น้องอุ๋งอิ๋งไหมนี่ ใช่ <laughs> บางคนเพิ่นว่า ใช่น้องอุ๋งอิ๋งไหมนี่ หมอนอิง ได้ยินหมอนอิงเลยเว้าขึ้นแทรกขึ้นมาว่า ใช่จ้า ว่าซั่น โอ้ย เพิ่นเบิ่งสีหน้าแววตาเพิ่นแล้ว เพิ่นก็สิดีใจแฮงอยู่พี่น้อง เพิ่น โอ้ย น้องอิง น้องอิงตัวเป็นๆ เนี่ยนะ เพิ่นบ่คิดบ่ฝันว่าสิมาพ้อน้องอิงอยู่ในสวนสัตว์เนาะ ซึ่ง โอ้ย คันแม่นเป็น แม่นไผก็ดีใจเลยพี่น้อง คันแม่นเฮาเป็น FC เนาะ แล้วเฮาเป็น FC แล้ว อยู่ๆ น้องอิงเดินเข้ามา เดินเข้ามาหาไหม แล้วเราเจอแบบตัวเป็นๆ อย่างเงี้ย เฮาก็ โอ้ย เฮาก็ดีใจอย่างคักเลยล่ะ เบิ่งสีหน้าเพิ่น เพิ่นดีใจแฮงเลย โอ้ย น้องอิง น้องอิง <laughs> น่ารักจังเลย เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ผมเห็นแล้ว โอ้ ผมประทับใจแฮง เป็นภาพที่แบบประทับใจครับ ได้เอามาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกัน พี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อ ในช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งอะ คลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งไปถ่ายรูปกับลิงอุรังอุตังครับ ผมเห็นแล้วผมประทับใจ ประทับใจแฮง บ่คิดบ่ฝันว่าอยู่ในสวนสัตว์ก็ยังมีคนฮู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ครับ แล้วก็ตอนน้องเดินขากลับออกมาอีก ก็ไปเจอนักเรียนครับ นักเรียน น่าจะเป็นนักเรียนประถมอย่างนี้แหละครับ ก็เป็นกลุ่มหนึ่งอ่ะ เป็นกลุ่ม เขามาเที่ยวสวนสัตว์เป็นกลุ่มเลย เขาเดินไปแล้วเด้ เขาเห็นน้อง เขาจำได้ว่า โอ้ย พี่อุ๋งอิ๋งนั่นน่ะ พี่อุ๋งอิ๋ง เขามาขอถ่ายรูปแล้วก็ อุ้ย พี่อุ๋งอิ๋งน่ารัก ตัวจริงๆ น่ารักมาก เขาก็เว้าขึ้นมาเลย ซึ่งมันเห็นแล้วก็ โอ้ย เฮาประทับใจไหมพี่น้อง ขนาดอยู่ใจกลางเมืองเนาะ ก็ยังมีคนรู้จักน้องอุ๋งอิ๋ง โดยเฉพาะ FC อุ๋งอิ๋งเนี่ยบ่แม่นเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ เอานี่เด็กประถมนะครับนี่ เด็กนักเรียนนะ ยังเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่บ่ได้มี FC เฉพาะรุ่นน้าหมากนะครับ เราเห็นแล้วเราก็ โอ้ย เราก็ปลื้มแหม ก็เลยนำภาพ เอานำภาพข่าวเหล่านี้มาฝากพี่ฝากน้อง พี่น้องอยากเบิ่งเต็มๆ เข้าไปเบิ่งในคลิปพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งครับ ผมเห็นแล้วก็ประทับใจ ไผเนาะ ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาพ้อน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในสวนสัตว์เนาะ แล้วก็ นี่แหละครับ คือความปัง ความดังน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ไปไส ไปหม่องใดก็มีคนรู้จักหลายครับ ก็เมื่อวานนี้ที่ว่าน้องไปเที่ยวฟาร์มสวนสัตว์นั่นก็คือ ส่วนมากที่เป็นชาวต่างชาติหลายครับ เป็นพวกญี่ปุ่น เกาหลี หรือฝรั่งที่หลายแฮงครับ เพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาไหม แล้วส่วนมากคันไม่เป็นเสาร์อาทิตย์นี่จะเป็นคนไทยเขาจะไปหลาย เพราะว่ามันหยุดเนาะ มันเป็นวันหยุดอย่างเงี้ย แต่วันนั้นเป็นวัน เมื่อวานเป็นวันพุธ เป็นวันธรรมดา ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาไปชมหลายครับ คนไทยจะน้อยอ่ะครับ แล้วก็น้องก็ได้ไปชม โอ้ ไปเบิ่งสัตว์ โอ้ หลากหลายครับ อยู่ในสวนสัตว์นี่ก็มีหลากหลายสัตว์เนาะ บ่ว่าเป็นเสือ สิงห์ กระทิง เสือ สิงห์ งัว ควาย ยีราฟ นก หลายพันชนิดครับ ในสวนสัตว์ ซึ่งเป็นสวนสัตว์เปิด แล้วก็เวลาเราเข้าไปเบิ่งในสวนสัตว์ เราก็ต้องนั่งอยู่ในรถเด้อพี่น้อง จะมีเจ้าหน้าที่คอยพาเข้านั่งรถชมครับ เขาสิบ่ให้เฮาย่างลงไปเด้ เพราะว่าเป็นสวนสัตว์เปิดครับ ซึ่งก็มีสวนสัตว์ โอ้ มีสัตว์หลายหลายสายพันธุ์พี่น้องอยู่ในหั้น รวบรวมทั้งสัตว์บกทั้งสัตว์น้ำ มีเบิดครับ ในสวนสัตว์ซาฟารี สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ ผมก็บ่เคยไปดอก ขนาดผมมาอยู่กรุงเทพฯมันเกือบ 20 ปี แต่ผมก็บ่เคยไปเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารี ก็นี่แหละเพิ่งเห็นครั้งแรกที่ไปเบิ่ง ในคลิปพ่อเอกนี่แหละครับ ได้เห็นกับตาว่า โอ้ มันเป็นจังซี่ตัวนี้ สวนสัตว์ซาฟารีนี่ ลิงอุรังอุตังกะน่าฮักครับ น้องอุ๋งอิ๋งโดนหอมแก้มนะพี่น้อง <laughs> ดูน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องก็ตื่นกันเด้ แต่ว่าน้องก็อยากถ่ายรูปนำเนาะ เข้าไปถ่ายรูปลิง ลิงกันน่าฮักแฮง เป็นภาพที่น่ารักไหมพี่น้อง ก็เลยเอาภาพมาให้พี่น้องได้รับชมกัน เอ้า วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ อ้าว ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม สวัสดีครับ